She, she ain't real. She ain't gonna be able to love you like I will. Sure, she's got it all. Baby, is it really what you want? Bless your soul, you got your head in the clouds. She made a fool of you, and boy, she's bringing you down. She made your heart melt like she colder before. Now rumor has it she ain't got your love anymore. Rumor has it, rumor has it, rumor has it, rumor has it. Don't forget me, I beg. I remember you said. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Yes, you give to you. Oh, rumor has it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 . Don't forget me, I beg. I remember you said. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. ขอบคุณค่ะ ก็เรามาฟังเพลงช้าๆกันบ้างดีกว่านะคะ จะเป็นเพลงอะไรก็ไปลองฟังกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่ฉันและเธอห่างไกลตั้งแต่วันนั้น อยากขอแค่เพียงสักวัน ให้เราได้มาพบกันเหมือนวันเก่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจ ที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานการเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ แค่นึกว่าได้เจอกัน หรือว่าพบในฝัน ฉันก็สุขใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าวันนี้เธอ จะเป็นแบบเดิมและคิดถึงกันหรือเปล่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจ ที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานการเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ ลมจะพัดมาทางทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายใย เชื่อมใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจ ที่ห่วงใยกัน เพราะเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ แม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เสมอ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆจาก เอ็ม บี ซี ยู Chorus ด้วยนะคะ
และนั่นก็คือพี่ณัฐฐาอินทซาวของเรานั่นเองค่ะ
อ่าพี่ข้าวโพด
อ่ะนะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ
ยังยังยังไม่ให้ไป
เราเราไม่ให้พี่ไปง่าย ๆ ค่ะ เราเชิญพี่มาได้แล้ว ขอเชิญนิดนึง
อ่า
อ่า
โอเค
พี่พี่บังรัศมีหนูมากเลยค่ะ
<laughs> สีสวยมากแต่งตัวสวยมาก
ขอบคุณ ขอบคุณกลองด้วย โอเค อ่าถามถามหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงคะในฐานะศิษย์เก่าของ CU Singing Contest ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็วันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็อยากให้ฝากถึงรุ่นน้องก็คือผู้เข้าแข่งขัน สิบ คนสุดท้ายของในปีนี้หน่อย
ก็เมื่อกี้ฟังอยู่ข้างหลังนะคะ คือทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าผลวันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็เป็นที่หนึ่งในใจของพวกเราที่นั่งดูกันอยู่ตรงนี้แน่นอนค่ะ ก็หวังว่าจะได้ฟังเพลงเพราะๆต่อไปอีกนานๆนะคะ
อ่า
อ่า
แล้วก็สุดท้ายนี้ให้พี่ข้าวโพดฝากผลงานนิดนึงครับ จะติดตามยังได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็ติดตามผลงานนะคะจากทางเพจข้าวโพดโฮมแล้วกันค่ะ ก็จะมีการอัปเดตเรื่องราวต่างๆค่ะ ก็ตามมาดูกันร้องเพลงกันสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ
อ่า โอเคครับ
ค่ะก็อย่าลืมติดตามพี่ข้าวโพดได้เนาะในเพจที่เป็นแฟนคลับของพี่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็เห็นบ่อยๆเลยคือใน YouTube ก็จะมีพี่ข้าวโพด
ค่ะ
cover ลง
ใช่ค่ะ
และเป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยงั้น
อ่าเพราะมากๆ
ก็ขอเสียงตบมือให้พี่ข้าวโพดนะคะอินเตอร์ซาวด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้าวโพดคะพี่ข้าวโพดคะ
อ่าพี่พี่ข้าวโพดพี่ข้าวโพด
มีดอกไม้ค่ะ
<laughs> อ่า
เรียกว่าชายหนุ่มเป็นขบวนสุดท้าย เกือบไม่ทันแล้วนะคะ ครั้งหน้าครั้งหน้าต้องเร็วกว่านี้นะคะ
อ่า